Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Rum pa pum pa pum pa pum. Let's kill this love. Rum pa pum pa pum pa pum.
สวัสดีวันนี้เราก็จะมาทำคลิปสอนสอนแต่งปกคลิปนะคะ ก็แอปที่เราใช้นะคะจะเป็นแอปนี้เลยอ้าวไม่ใช่แอป Line Camera ตัวนี้เลยนะคะ โอเค เราก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ กดคำว่า Gallery ค่ะ Gallery แล้วก็ <coughs> ขออภัยนะคะ กดที่รูปที่เราต้องการที่จะเอาไปทำปกคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะใช้รูปนี้เนาะ แล้วเราก็กดคำว่าเลือกนะคะ เรามันก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกสีนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ เราอยากได้สีแบบสดใสอะซึ่งไม้มันอ่อนเกินไป ไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่เราเน้นตรงนี้ <laughs> มันก็จะมีให้เราเลือก คือบ้านเราถนนทางถนนใหญ่นะคะ เสียงรถมันก็เลยเราก็เลือกตามที่เราต้องการเลย นี่เนาะโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดย้อนกลับหรือว่าออกนะคะ แล้วก็ก็กดไปที่ตัวทีนะคะ ตรงนี้ เพื่อที่จะกรอกข้อความที่เราจะกรอกลงไปเนาะ กดแล้วก็กดคำว่าข้อความนะคะ แล้วก็เขียนไปได้เลย สอนแต่งปก ไอเดียนี้เราได้มาจากพี่ ฟ้าฟ้าฟิกช่องพบกับฟ้าฟ้าฟ้าอะไรสักอย่างนะคะ อ้าวเขียนผิด ไม่ได้ดู โอเค กดต่อไปนะคะ แล้วเราก็มาเลือก ฟอนต์ที่เราต้องการเลยนะคะ ซึ่งเราชอบฟอนต์ที่ ตัวหนาๆเนาะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็เลือกขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ <coughs> แล้วเราก็ถ้าเราอยากให้มันเป็นโทนเดียวกันนะคะ เราก็เอาสีที่มันคล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าเราอยากแยกก็ตามสบายเนาะ ซึ่งสีมันก็หายากนิดนึง แต่งตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนกรอบเราจะเลือกเข้มกว่าก็ได้ จากนั้นก็กดติ๊กถูกเลย ถ้าเราดูแบบนี้มันโล่งๆใช่ไหมคะทุกคน เราก็กดตรงที่เป็นหัวใจตรง นี้นะคะ มันจะเป็นสติกเกอร์เนาะ แล้วเราก็เลือกตามใจชอบเลย เราจะเอาน้องกระต่ายมา โอเค หรือว่าเราจะตกแต่งเป็นดาวก็ได้นะ ใส่แบบพวกเป็น มุมกรอบอะไรอย่างนี้ อืม แต่เราดูแบบ มันแปลกๆ คือเรายังไม่ได้โหลดสติกเกอร์มาเยอะเนาะ ได้ไปแต่งมาเสร็จแล้ว บางทีเราอาจจะใส่แบบพวกเป็นดาวๆลงไปก็ได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเรา เทเด <coughs> รูปนี้นะคะก็จะเป็นปกคลิปคลิปนี้เนาะ ใครที่ อยากให้เราสอนทำอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าเกิดว่าทาง YouTube เขาปิดการคอมเมนต์นะคะ ก็ให้กดไลค์มาถึง หนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เนี่ย ทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะดับได้เนี่ย ได้แล้ว เย้ บ๊ายบาย
So you're still thinking of me, just like I know you should. I can.